สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ อ๋อ <coughs> เจ็บคอ เจ็บคอ เจ็บเท้า ก็ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ผมไม่มีคำตอบให้หรอกว่าอะไรแรงสุดอะไรดีสุดนะ ก็ ทั้งหมดเป็นแค่มุมมองของผมนะ ก็ ก่อนที่จะไปดูสรุปกันเนี่ย มาดูก่อนเลยว่าสื่อเวททั้ง3อันเนี่ย ใช้ทำอะไรได้บ้าง มันต้องใช้คำว่า ความสามารถใช่ไหม <laughs> ต้องใช้ความสามารถอะไร มาดูความสามารถกันก่อน เริ่มก็ด้วยอาวุธ BP หรืออาวุธ Battle Pass <laughs> ผมเรียกนะ ก็คือ ขัด1เวล90ที่ผมเอาเป็นตัวอย่าง ก็เป็น Attack อยู่ที่ 510 บวกเป็น crit rate เกือบมาตรฐาน หมายถึงเกือบเท่า Artifact นั่นแหละ ประมาณ 127.6% นะ โอเค สรุปง่ายๆเลยก็คือ 6 วิเนี่ย หลังตีเนี่ย E หรือ Q ก็คือ ต้องโดนด้วย หลังตี 6 วิ skill ธาตุและไม้ตายแรงขึ้น 20% แล้วก็ 6 วิหลัง skill ธาตุหรือไม้ตายหรือ EQ ก็ต้องโดนด้วยนะ กรณีที่ต้องโดนด้วย โจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น 20% มาดูข้อดีข้อเสียของอาวุธ BP กันบ้าง ข้อดีเนี่ยก็คือใช้ทั้ง DPS และก็ Sub DPS แล้วก็ใช้งานง่ายไม่มี cooldown ข้อเสียเนี่ยถ้าเล่นเป็น Sub DPS เนี่ย ก็ มี <laughs> ต้องมีสลับตัวบ่อยนั่นแหละ ก็เรื่องปกติเนาะ แต่จริงก็ควรใช้กับ DPS มากกว่า สำหรับ The Visit เนี่ยก็ยกตัวอย่าง ขัด1เวล90 เป็น Attack 105 ไม่ใช่ 105 510 แล้วก็บวกเป็น crit damage ปันใหญ่ด้วย แล้วก็ skill เนี่ย หรือความสามารถเนี่ย <laughs> มันไม่ skill หรอก ก็คือความสามารถนั่นแหละ ก็คือสุ่ม Attack บวก 60% damage ธาตุสมมติว่า ใช้คลีไปธาตุไฟก็จะตรงนี้ก็จะบวก damage ธาตุไฟ ใช้โมนา โมนาเป็น ธาตุน้ำก็บวก damage น้ำเนาะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือชำนาญธาตุ ก็สุ่ม1ใน3อันนี้แหละ ก็ buff จะอยู่ 10 วิ แต่ cooldown เนี่ยก็ 30 วิ ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ ก็ข้อดีข้อเสียของ The Visit ก็หนึ่งก็คือ ใช้ได้ทั้ง Sub DPS แล้วก็ DPS เนาะ เพราะว่า buff แม่งไม่ได้อยู่ตั้ง 20 วิ ด้านศาสตร์ แล้วก็ใช้งานง่าย ก็แค่เปลี่ยนตัวเข้ามาใน สนาม แล้วก็ปั้นง่ายด้วยเพราะว่าบวกเป็น crit damage ส่วนข้อเสียเนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับ buff แม่ง หายไปนานมาก ก็ สมุดแจกฟรีนั่นแหละ อ๋อเขาไม่อ่านชื่อนะเดี๋ยวเผื่ออ่านผิด ยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นสมุดแจกฟรีก็ต้องขัน5แล้วเนาะ เวล90 base attack เนี่ย454 น้อย แล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 55.1 แล้ว ก็สามารถก็คือ เมื่อโจมตีปกติ แล้วก็ ทุยเมื่อโจมตีปกติจะบวก damage ชาร์จตี 32% นาน 6 วิ แล้วเมื่อชาร์จตี บวก Attack เปอร์เซ็นต์ 16% นาน 6 วิ ก็มันสามารถวนเป็นวัฏจักรได้เรื่อยๆ ประมาณนั้นเลยนะ ข้อดีข้อเสียของสมุดแจกฟรีเล่มนี้เนี่ย ก็คือใช้ได้แค่ DPS ก็เป็น DPS ที่ชาร์จตีเป็นหลักด้วยชาร์จตีบนตีปกติเป็นหลักด้วย ก็ DPS ส่วนใหญ่สำหรับสื่อเวทก็ชาร์จตีกับตีปกติเป็นหลักไม่ใช่หรอวะ แล้วก็ใช้ง่ายแล้วก็ buff เนี่ย วนอยู่ตลอด แต่ข้อเสียเนี่ยคือ base attack น้อย แล้ว base attack เนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะ ว่ามันจะมีผลต่อการคิด attack เปอร์เซ็นต์ด้วย ก็เผื่อใครไม่รู้นะ มาสรุปกันดีกว่า สรุปเนี่ย ความคิดเห็น ส่วนตัวของผมนะก็คือ ผมเนี่ย ขอให้ เดวิซิต คือตามจริงเดวิซิตกับอาวุธดีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่ห่างกันมากสำหรับผมอะในความคิดผมนะ ทุกอย่างเนี่ยคือในความคิดผมเลย ก็เดวิซิตกับ BP เนี่ยไม่ห่างกันมาก แล้วมันบวก crit rate crit damage ก็เหมือนกันด้วย ไม่มันบวก crit rate crit damage ที่ทำให้ปั้นง่ายเหมือนกันด้วย ส่วนสมุดแจกฟรีเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันใช้อ่ะได้แค่3ตัวคือคลี่ หยานเฟยแล้วก็ เจหนิง แค่นี้เลย เพราะว่ามันต้องเด่นเรื่องการชาร์จตีแล้วก็ ตีธรรมดาด้วย ก็มีแค่3ตัวนี้แค่ใช้ได้ก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะว่าไอ้สมุดเนี่ย ก็คลิปนี้ เร็วนิดนึงเพราะว่า อยากจะมีเวลาไปทำการ ลง Abyss ลง Abyss แม่งนรกมากเอาจริงๆนะ คือ นรกจริงๆ ก็ บอกอาการที่เจ็บคอไม่ดิ ตอนนี้เจ็บฟันด้วย <laughs> ก็ขอพูดเร็วหน่อยละกัน คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ